สวัสดีจ้า วันนี้ยายแอดมากินตำถั่วเด้อจ้าเพื่อนๆจ๋าตำถั่วใส่ไข่ยัดไส้ อันนี้ไข่ยัดไส้ เนี่ยตำถั่วของเรา ยายแอดมาตำถั่ว อร่อยจ้าเพื่อนๆจ๋า ตำถั่ว มาเด้อมาเด้อ มากินตำถั่วกับยายแอด แซ่บๆจ้ะ แซ่บๆเด้อเพื่อนๆตำถั่วจ้ะ ตำถั่วกับกินกับไข่ยัดไส้จ้ะเนี่ย เสร็จแล้วเด้อ เสร็จแล้วเด้อ ทีเนี้ย กล้องก็หลาย วันนี้พาไปเที่ยว แต่ลืมถ่ายวิดีโอ กดทิปกดวิดีโอลืมถ่ายแล้วลืมกด เนี่ยจ้ะเพื่อนๆ เอาไข่ยัดไส้ออกก่อนเด้อ ตำถั่วจ้ะเนี่ย นะจ๊ะเพื่อนๆ โกยให้หมด 3 ปอนด์ 99นะเพื่อนๆ มีอยู่ 13 มีอยู่ 13ฝักไอ้นั่นถั่ว ก็ตกไปประมาณ 180 บาท มันไม่ใช่มีกินทุกวันนะเพื่อนๆนี่ มากินกับไข่ยัดไส้จ้ะ เดี๋ยวเอากระเทียมโทนวางไว้ก่อนเด้อ แล้วจะเอาไข่ยัดไส้ไว้ตรงเนี้ย แต่เราต้องส่งสามจานเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่จ้ะ ตำแตง กินกับไข่ยัดไส้จ้ะเพื่อนๆ ไปข้างนอกจะไปถ่ายวิดีโอ อากาศก็ดี แต่ถ่ายแล้วลืมกดวิดีโอจ้ะ ก็เลยไม่ได้ภาพเลยเพื่อนๆจ๋า มาจ้ะ ไข่ยัดไส้จ้ะ กินกับตำถั่ว แซ่บๆเด้อพี่น้อง กินแซ่บๆเด้อมันนี่ยายแซ่บๆกับยายแอดเนี่ยตำถั่วจ้ะ อย่าพาเด้อ13 ฝักนี่กะ พวกกำน้อยๆนี่กะเกือบ200เด้อเพื่อนๆ180มัน3 ปอนด์ 99อย่าเด้อเพื่อนๆนี่มีมันบะเขือเหลืออยู่กินกับอัน ผักชีอยู่นี่เนาะมันก็บ่ค่อยหอมคือผักชีบ้านเฮาเนาะเพื่อนๆมาจ้ามื้อนี้มาแซ่บๆกับยายแอดเด้อจ้า แซ่บๆแซ่บๆนัวๆเนาะเพื่อนๆจ๋าแซ่บๆจ้า แซ่บๆจ้ะ ยายแอดมาดึกจักหน่อยจ้ะ เพราะว่าเฮ็ดวิดีโอมันบ่ได้ ที่ไปเฮ็ดวิดีโอ ก็คลิปนี้ก็ขอ ให้เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้แหน่เด้อจ้า มากินตำถั่วกับไข่ยัดไส้กับยายแอดเนี่ยไข่ยัดไส้ เนี่ยยายแอดเปิดให้เบิ่งจักหน่อยนะ เนี่ยมันสิยัดไส้มีหมูมีเครื่องมะเขือเทศมีหยังอยู่ในนี้จ้ะเนี่ย เห็นบ่ไข่ยัดไส้จ้ะ ว่าบ่ย้านบ่ฮู้ว่าไข่ยัดไส้มันเป็นจั่งใดเนี่ยเด้อเพื่อนๆมาเด้อจ้าแซ่บๆกับยายแอดมื้อนี้ คลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้เด้อเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย